สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ จะมาแนะนำ วันนี้จะแนะนำวิธีบล็อกโฆษณา และตัวติดตาม โดยใช้ blocklist ในแอปที่ชื่อว่า Rethink นะครับ ตอนนี้ ผมอยู่หน้าเว็บไซต์ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมีโฆษณาเต็มไปหมดเลยนะครับ server ssh.net นะครับ เพื่อนๆจะเห็น โฆษณาเต็มไปหมดนะครับ เต็มไปหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการนะครับ โดยใช้แอปที่ชื่อว่า Rethink นะครับ ในการที่จะ แก้ไขปัญหาโฆษณานี้นะครับ ผมจะใช้แอปที่ชื่อว่า Rethink นะครับ หน้าตาประมาณนี้ ดาวน์โหลดมาจาก Play Store นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน ด้านใน เราจะเห็นนะครับ หัวข้อ DNS นะครับ Firewall Proxy Log นะครับ ด้านล่างก็คือ แอปนะครับ ด้านล่างลงมาก็คือปุ่ม Start นะครับ เราจะใช้ ในส่วนที่เรียกว่า DNS นะครับ DNS ก็แตะเข้าไปนะครับ พอแตะเข้าไปด้านบนจะมีคำว่า Simple นะครับ แล้วก็ Advanced นะครับ เราเลือก Advanced นะครับ Advanced เลย ในส่วนของ Advanced เนี่ย ก็จะมีนะครับ มี blocklist ต่างๆนะครับ blocklist ตามลูกศรเลยนะครับ มีที่ค้นหาด้วย blocklist คืออะไร blocklist คือรายการ ที่ระบุว่าสิ่งใด ควรถูกบล็อก หรือ ป้องกันไม่ให้ทำงานหรือ เชื่อมต่อนะครับ blocklist เนี่ย มักใช้ในความหมายเดียวกับ blacklist นะครับ ตัว blocklist เนี่ย จะหมายถึง รายการของโดเมน IP URL หรือไฟล์ ที่ถูกตั้งใจบล็อก ไม่ให้เข้าถึงหรือโหลดนะครับ ในคลิปนี้ก็คือโฆษณาและตัวติดตามนะครับ ในหัวข้อตรงนี้มันจะมีคำว่า security นะครับ security เบื้องต้น เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ blocklist นะครับที่ นิยม ในการที่จะบล็อกโฆษณานะครับ ผมได้จัดรายละเอียดนะครับ ประมาณ 6 กลุ่มนะครับ 6 กลุ่ม เดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยผมจะวางไว้ที่คำบรรยายนะครับ เพื่อนๆจะได้ไปศึกษาว่าจะเลือกตัวไหนนะครับ ตัวที่ 1 นี้คือ OIS Basic นะครับ ครอบคลุมโฆษณาหลักจากเว็บและแอปนะครับ ตัวที่ 2 GoodbyeAds นะครับบล็อกโฆษณาในแอป Android ได้ดีนะครับ ตัวที่ 3 1Host นะครับ 1Host ก็จะสามารถนะครับ ป้องกัน adware นะครับ tracker malware นะครับ ตัวที่ 4 นะครับ Lite Switch 05 นะครับ เน้นบล็อกโฆษณาและตัวติดตามนะครับ ตัวที่ 5 Ad Away Default นะครับ ตัวที่ 6 Hagesi นะครับ Hagesi บล็อกโฆษณานะครับ มีความเป็นส่วนตัวปลอดภัยนะครับผมแนะนำไว้ 6 ตัว แต่ว่าเวลาใช้จริงๆเนี่ยเพื่อนๆควรจะเลือกแค่ 1 หรือ 2 ตัวนะครับ แล้วลอง test ดูว่าตัวไหนดีกว่ากันนะครับ เพราะว่าอาจจะมีผลกระทบในการที่ว่าเราจะไม่สามารถเปิดแอปได้นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ OISD Basic นะครับ แล้วก็ GoodbyeAds นะครับ หรือถ้าจะเสริมก็คือ 1Host List นะครับ หรือ Lite Switch ก็ได้นะครับ ก็ประมาณใช้ 1 2 3 นะครับ ไม่ควรเกินจากนี้นะครับ ก็เรียบร้อย เดี๋ยวมาลองดูนะครับกลับมาที่ Rethink นะครับ จะแบ่งใน DNS เนี่ยจะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับ Security นะครับ Security นี่ก็จะเป็นพวกบล็อก malware นะครับ ransomware phishing แล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราผ่านไปก่อนนะครับ มีตัวเลือกบล็อกเยอะแยะมากมายนะครับ เราจะมาเลือกตรงนี้ Privacy นะครับ ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวลองมาดูก่อนนะครับว่ามีตัว ที่เราจะใช้ได้หรือเปล่า เบื้องต้นเนี่ยเพื่อนๆสังเกตนี่ไง One Host List นะครับ มีอยู่ตรงนี้ ผมแนะนำว่า ถ้าเพื่อนๆเจอข้อความที่ว่า rethinkdns recommend แสดงว่าตัวนี้น่าจะใช้ได้ดี แล้วให้สังเกตสีนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยใช้ได้ ถ้าเป็นสีแดงหรือสีเหลืองเนี่ย จะใช้ไม่ได้นะครับ ให้เลือกสีเขียวนะครับ ก็ไล่มาดู เจอละ OISD small เดี๋ยวลองใช้ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ก่อน OISD small นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าใช้ตัวหนึ่งแล้วโอเคไหมนะครับ ด้านล่างมีคำว่า apply นะครับ เพื่อนๆแตะ apply แล้วก็แตะปุ่ม start นะครับ แตะปุ่ม start Rethink เนี่ย เป็นวิธีที่ดีนะครับในการบล็อกโฆษณาตัวติดตาม โดยไม่ต้องรูท แอป ที่ทำงานเป็น VPN ภายในเครื่องนะครับ พร้อมด้วยตัวกรอง DNS และ Firewall นะครับ เดี๋ยวไปดู ว่าจะบล็อกได้ดีไหม เรากลับมาที่ เว็บไซต์ที่มีโฆษณาเยอะแยะนะครับ server ssh.net นะครับ เดี๋ยวผมจะรีเซ็ต และดูว่าเป็นไงบ้าง ผม refresh ละ เรียบร้อย เพื่อนๆจะเห็นว่าโฆษณานี่หายไปเกือบหมดนะครับ เกือบหมด ก็อาจจะมีอยู่ปะปลายนะครับ วิธีการก็ง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก ใช้ตัว Blockset นะครับ ก็จะมีโฆษณานิดๆหน่อยๆว่ากันไปนะครับ ก็ วิธีการก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองไปเล่นดูนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ